พ้น
อ๋อครับมันเป็น
ศีลคือการบังคับใจของเฮาข่มใจของเฮาบ่ให้ไปทำความชั่ว
ครับ
ถึง5ข้อในคนนะหมู่บ้านศีลห้านั่นนะ
ครับผม
เราจะต้องปฏิบัติมาอยู่ในศีลห้าให้ได้แล้วเราจะได้บุญนักกว่าการฮื้อตานก่อน
ครับ เพราะจะนักกว่าเหมือนกัน
เพราะมันเป็นการปฏิบัตินะอาจารย์
อ๋อบุญเฮือตานี่ว่านักแล้วเนี่ยปฏิบัติได้ดีกว่าอาจารย์
กลางศีลอยู่นะอาจารย์
กลางศีลอยู่
แม่นละอย่างฮื้อตานเขามีเวลาเอาไปซื้อสั่งมาแก่นติ้วมาล่องมาล่องไปตานที่เจ้าก็จบแล้วเราฮื้อตาน
ครับ ครับ ครับ
เอาไปใส่บาตรหน้าบ้านเราก็จบแล้วหรอกแต่รักษาศีลนี่วันค่ำคืนรุ่งหรือว่าตลอดทั้งพรรษา
ครับ อ๋อครับ
ต้องมีในใจห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามเล่นชู้ห้ามพูดปดมดเท็จ
ครับ ครับ
ห้ามเสพสิ่งเสพติด
ครับ
ของมึนเมาเนี่ยคือห้ามหมดมันทำให้คนเฮาเนี่ยสะอาด
อืมครับ เป็นว่ารักษาศีลใจเวลานักกว่าตาน
แน่นอน
ตานแล้วมาเจ้าตานของเข้าจบปัดพ้นโลกหนีเรียบร้อย
แม่นละครับ
แต่รักษาศีลบ่ใจ
ไม่ใช่
อ๋อครับ
แต่มีสูงกว่านั้นดีกว่านั้นพระอาจารย์
ไปไหน
ภาวนามัย
ภาวนามัย
บุญสำเร็จด้วยการเจริญสมาธิภาวนา
ครับ
คนเฮาเนี่ยเนาะเพิ่นว่าชั่วไก่ก็ก้มกินน้ำจ้างกระดิกหูงูแลบลิ้น
ครับผม
ถ้าเป็นสมาธินิ้วเดียวคุณโยมก็ได้บุญนักขนาดเพราะฉะนั้นเพราะว่ามันทำสมาธิ
ครับ ครับ
เอาหันฉากเรื่องพระพุทธเจ้าศาสดาของโลกก็ยัง
ครับผม
ทุกครั้งพระยาทายไปที่วัดเวฬุวันเนี่ยพระพุทธเจ้าอย่าง
ครับ
ทำสมาธิ
ครับผม
ใครที่ทำสมาธิเป็นในจิตจะสะอาดท่านอาจารย์
ครับผม
และเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก
ครับ
บางคนที่เพิ่นปฏิบัติบ่อยๆเพิ่นนั่งกับเดียวเนี่ย2 ชั่วโมงนี่แป๊บเดียวแล้วนะ แต่คนที่ไม่เคยนั่งเนาะ5 นาทีเหมือนกับ10 วันเนี่ย
คือถ้าจะบอกว่ายากก็ยากอาจารย์มหา
ครับ
จะบอกว่าง่ายก็ง่ายเรื่องนี้มันอยู่ที่การฝึกถ้าใครฝึกบ่อยๆเอาจนกระทั่งมีความคุ้นชินก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายไปด้วย
ครับ
แต่ตามธรรมดาของคนเราจะฝึกดังนี้เนี่ยมีอยู่สองอย่างในคนนั่ง
เนี่ยได้ครับ
หนึ่งเวลานั่งปุ๊บใจมีไหนบ่ฮู้ นั่งปุ๊บเอามันแต่ละเดี๋ยวละครมันถึงไหนแล้วฮะนั่งรับตาไปแล้วนะใจอยู่หน้าละคร
ครับ
นั่งปุ๊บกระจายลอยทันทีเลยอันนี้คือประเภทที่หนึ่ง
ครับ
สองประเภทที่สองนี่ประเภทเหงาหลับ
ฮะ
พอนั่งปุ๊บอย่าง
อันนี้มันใช่สมาธิกะ
อ๋อมันเหงาหลับไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อมันเหงาหลับ
มันไปได้สมาธิแต่มันเกินสมาธิอันนี้เพราะว่าเข้าภวังค์ไปแล้วหลับบ่รู้เรื่อง
หลับไปแล้ว
ครับถ้าหลับนี่คือธรรมชาติของคนเราวันหนึ่งมันต้องได้หลับหนึ่งเตื้อ
ครับ
แล้วมันดึงไปที่จุดหลับเดี๋ยวมันไม่ได้สมาธิอย่างสักอย่างละ
อ๋อสมาธิคือต้องรู้ตัวเสมอ
ยาก ครับถ้ามีสมาธิต้องหูเนื้อหูตัวเสมอจิตนิ่งอันนี้เพิ่นฮ้องว่าฝึกฝนซ้ำดีกว่ารักษาศีลนะครับ
ครับนี่แหละโยม
ครับ
บุญเหมือนจะว่า ทำต้องมีสตางค์เท่านั้นบ่ใช่เนาะ
บ่ใช่ครับ
ก็คือเขาจะต้องปฏิบัติโดยมันสูงยิ่งกว่าการให้ตานแห่
ครับ ครับผม
เหมือนวันนี้เราได้ปฏิบัติโดยได้ให้ตานโดยมันครบ
ครับ
บุญสามอย่างเนี่ย
ครับ
ห้องว่าบุญนักหาบว่าเตอมันตึงมาหืนมาหายเป็นตัวอย่างว่าให้ลูกหลานโดยทำดีว่าให้ลูกทำถูกว่าให้หลานกินตานให้กับตุ๊ลุงในวันนี้
อ๋อครับครับครับ อืมครับครับอันนี้คือ
อันนี้ว่าบุญต้องหาบ
บนหาบแล้วมันหนักเนี่ยเนาะ
หาบและตึงมาหนัก
ครับผมอันนี้คือสว่างใจเป็นหนึ่งข้อแล้วเนาะ
ข้อสองถามว่าอะไรก็
ข้อที่สองตักแล้วบัดเต็ม
ขึ้นชื่อว่าตักแล้วเนี่ยคุณโยมมันต้องเต็มเหรอตักแกงใส่ถ้วยมันก็ต้องเต็มตักน้ำใส่หม้อมันก็ต้องเต็ม
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าตอบแบบทางธรรมว่าตักแล้วบ่เต็มนั่นคือกิเลส
มันเป็นยังไงครับ
กิเลสมันมีสามตัวเนาะเขาจะเอาตัวเดียวมาว่านะ
ครับ
ตักแล้วบ่เต็มคือความโลภ
มันเป็นยังไง
โอ้ญาติโยมท่านมหา มนุษย์คนเราเกิดมานี่ตัณหามันนักความทะยานอยากความโลภมันนัก
ครับ
ได้หนึ่งจะเอาสองได้สองจะเอาสามได้สามจะเอาสี่ได้สี่จะเอาห้า
มันเป็นเอาติ๊กๆกันนะ
มันต้องหูจะปอ
ครับ
เนี่ยเพราะว่าคนเฮานี่นะถ้าความโลภครอบงำมันนึกหน้าอินหน้าพรหมหน้าพ่อหน้าแม่หน้าครูบาอาจารย์สักอย่าง
อืมครับ
ฆ่าได้มันก็จะฆ่า
ครับ
ความโลภตัวเดียวทำให้คนเฮานั้นแตกแยกกันมันมีเจี้ยหนึ่งจะเล่าให้ฟัง
มีด้วยกันครับ
โอ้เมื่อนานหันซ่ามีคู่หนึ่งเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกัน
ครับ
คนหนึ่งชื่อว่าไอ้เกี้ยว
ครับ
คนชื่อว่าไอ้คำ
อืมครับ
ไอ้เกี้ยวเนี่ยท่านอาจารย์
ครับ
เป็นคนตาดีหูดี
ครับ
แข้งรีบขารีบ
เออเว้ย
ไอ้คำนี่ตาบอดทั้งสองข้างแข้งขาดี
เออเว้ย
สองคนคนละพ่อและแม่ไม่ใช่พ่อแม่เดียวกัน
ครับ
แต่ใช้ชีวิตร่วมกันว่าบ้านติดกัน
ครับ
<clears throat> ไปไหนก็ไอ้เกี้ยวขี่คอไอ้คำเป็นตางเป็นไอ้เกี้ยวเป็นกระตาไอ้คำเป็นตีน
ครับ
เตียวซ้ายเตียวขวาจนว่าคุ้นชินไปไหนไปด้วยกันไม่มันตึงวัน
อ๋อครับครับครับ
ใครกินใครเหี่ยวไหนต้องไปด้วยกันถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่ได้ไปแล้วอยากไอ้หนึ่งเป็นตาหนึ่งเป็นตีน
ครับ ครับ
จนมีวันหนึ่งเหตุการณ์ป้าเป็นมาลองจิตลองใจเพื่อนเคอสองคนนี้
ครับ
ข้าไปเหี่ยวป่าท่านอาจารย์
ครับ
ก็ป้ากันว่าคำให้ข้าไปเหี่ยวป่าบ่เฮ้ย ที่ไปอย่างโอ้บางนี่เฮ็ดไข่ห่านก็ออกเฮ็ดโคนก็ออกเฮ็ดหอมก็ให้ข้าไปเสาะว่ะ
อืม ครับ
ก็เลยว่ากับไปกับบ่าที่นี่ขี้คอบอกตั้งให้กันแล้วกันพระให้เป็นตีนที่คิงอยู่ก็ป้ากันขี่คอไปท่านอาจารย์ไปถึงปุ๊บบ่เคยไปเหี่ยวในป่าคำเถอะไปป่าสิ่งที่บ่เคยป่า
ครับ
ไปป่างูก่อ
ไอ้หยัง
เตียวจะออกจากหัวนากลางต้งจะเข้าป่าไปป่าป้าเฝือเก่าปะขว้างมาหัวนา
ครับ
โอ้ไอ้เกี้ยวหันเฝือเก่าบ่า
<laughs> ครับ
มันเป็นได้เฝือโอ้สมัยก่อนเปิ้นไถนามันมีรถเป็นไถควายเล็บควายเลิกก็เอาเฝือเนี่ยเนาะเอาควายเข้ามัดเฝือนาเพื่อให้จะปลูกข้าวได้
ครับ อืมครับ
เฝือประเดี๋ยวมันมีก้ามีสีเขาหูก้ามันฝรั่งก็ซื้อไปแต่งบ้านบักเก่าเปิ้นแน่ก้าเป็นหลายพันหลายหมื่น
ครับ ครับ
เอาไปตุย ก็เลยปากันมาเนี่ยดามาแบกไว้ข้างนี่
อืม ครับ
แล้วเขาไอ้เกี้ยวกับขี้ควายข้าวไม่แข็งแรงเลยเนาะแบกตึงเฝือแต่ปากกะเตียวเข้าไป
ครับ
ไปถึงท่านอาจารย์ท่านมหาเหยไปปาใส่เต่า
อ๋อเต่า
เต่านี่มันแปลกประหลาดหลังมันเลี่ยมมีสามปุ่ม
ครับ
มันจะต้องเป็นเต่าอย่างสักอย่างเนี่ยเราต้องไปเป็นของที่ระลึกไอ้เกี้ยวว่าโอ้เต่าบ่าที่จะไปอย่างเอาไปให้มันแปลกบอกคือหันกำเตื้อเต่าไอ้บ่ล่ำมีที่ไหนเอาก็เอาบ่ายับเต่ามาเอาใส่ถุงติ้วเต่าตวง
อืม ครับ
ไปถึงเข้าไปในป่าพุทโธไปปลาใส่หน้าอาจารย์ก่อน
อย่าง
ปลาใส่ขี้จาง
ปัดโทเอา
หมดตะก้อนมาเล่นเอา
เอา
บานตัวหันขี้ไม่ก็ยังได้บุญบ่าเพราะว่าปลาจางจะมีโจ้
อืม อืมครับ
ก็เลยโง่ขี้จางไปที่เลือกไปโง่นึง <laughs> ห่อดอกเนี่ย
<laughs>
ติ้วเข้าไปในป่า
เออ
สองคนลูกลงเน่งลงเน่งเข้าไปในป่าเขาเลิกเขาเดินขึ้นมา
ครับ
เหนื่อยเฮ้ยข้าแพ้ปวดแข้งเฮ้ยใครยังพักก่อนป้าป้าไปเลี้ยวซ้ายไปเป็นถ้ำให้แต่เย็นไปนอนถ้ำไปอ่ะ
อ๋อครับ
ไปถึงหน้าถ้ำไปกับเอาเต่าวางไว้ขี้จางวางไว้เฝือวางไว้ก็ไม้แล้วก็ไปกับไปนอนหินที่หน้าประตูถ้ำ
ครับ
หารู้ว่าในถ้ำมีสองแม่ลูกยักษ์ อยู่ทางไหนหั่น
กันนั่นเตอ
แม่ยักษ์สองแม่ลูก
ครับ
ปากก็ยักษ์หูดังมันดีแท้อาจารย์
ครับ
อยู่ทางในหอมกินโอ้แม่ให้หอมกินมนุษย์ไอ้ใครอยากกินจีนมันมีที่ไหนลูกไอ้หอมกินมันมีตั้งแต่หัวโลดมาพอกันเนาะลูกยักษ์โลดมาพอหันมนุษย์สองคนไอ้เกี้ยวไอ้คำมานอนหลับหน้าถ้ำ
ครับ
ก็บอกไปบอกแม่นี่ไอ้หันยักษ์สองตัวหันมนุษย์สองคนมานอนหน้าถ้ำไอ้จะกินจีนมันแม่ก็โลดมาพอเป็นไผ่โยมไอ้เกี้ยวตามันดีเนาะ
ครับ
มันสะดุ้งมือตาปดท้ยักษ์แล้วจะอ้าปากจะง่ำมันก็ขอยกมือค้ำไอ้ค้ำยกมือไอ้ค้ำยกมือ ยกมือไหว้ไอ้เกี้ยวขอไว้ชีวิตข้าสองคนเธอเกิดมาภาพคนหนึ่งแข้งรีดขารีดคนหนึ่งนี่ตาบอดมันมีชีวิตไปจะรันทดเต้าข้าสองคนแล้วอินดูข้าเตอะจินข้ามันบาลามเกิดมาภาพขอพญายักษ์เมตตาไว้ชีวิตเตอะ
อืม
แม่เราอินดูสังเวชอีกคนหนึ่งแข้งรีดขารีดคนหนึ่งตาบอดชีวิตเขานี่มันน่าอินดูลูกก็กินมันน่ะก็เลยจูงแขนลูกเข้าไปลูกหน้างอคอหัก
ครับ
ไอ้ข้ากินจิ้นมันน่าเดี๋ยวแม่เหืออภัยแม่มากินจิ้นมาแล้วลูกมันได้กินนี่ดีกัน
ครับ
ก็เลยว่าอีกกันแล้วกันป้าลูกป้าถ้าลูกแค่กินจิ้นมันเนี่ยลูกไปพนันกับมันเนี่ยได้มันสู้ยักษ์มาได้พนันอย่างอะแม่เอาของยักษ์ไปสู้ของมนุษย์ถ้ามันสู้ได้นี่นะจะมอบทรัพย์สมบัติเป็นดินดานในถ้ามันเกิงหนึ่งถ้ามันสู้มาได้ลูกกินจิ้นมันเลย
อืมครับ
ยักษ์น้อยโหลดมาสู่เขาฟังไปเด้อหยุดก่อนตอนนี้ให้มีเกมจะให้เล่นเกมไอ้หยังไอ้เกี้ยวกับบ้านเนาะ
อืม
อันแม่บอกว่าถ้าสู่เขาการสู่เขาจะโดนกินจีนถ้าสู่เขาชนะจะมอบเพชรนิลจินดาทรัพย์สมบัติสู่ปิกไปบ้านไปเมืองสู่จะเอาก่อไอ้เกี้ยวกันว่าเอากาถ้าคำไม่กลัวเนอะ
ครับ
ไอ้เกี้ยวว่าเอากา อ๋อแน่จริงเอามาแข่งกันไอ้อย่างนอที่ยักษ์จะมาแข่งโหลดเข้าไปแม่เอาอย่างไปแข่งมันดี
อืม
แม่กำลังแต่งหน้ากำลังอาบน้ำเรียบมากับเปียเปิ้นเปียหวีมาเนาะ
ครับ
หวียักษ์ที่ตอกควายของแม่โบกนะอาจารย์ว่าเอาใหญ่ๆนะเอาวางโป๊ะอ้าวนี่หวียักษ์หวีมนุษย์มีก่อ
ครับ อืม
ไอ้เจ้าว่ามีกะฮะมีที่ไหนไอ้คำอ่ะคิงอย่าไปปากคิงปลาไปเอาปลากับไปไหนท่านอาจารย์ไปเปียเฟือมา
ครับ
เฟือมันเล่นมาเล่นโยมว่าเอามาวางปุ๊บยักษ์ถามลูกยักษ์ถามนี่หยังหวีมนุษย์อ๋อ มันยังไม่ใหญ่น้ำเหลือพอเฟือมันเป็นซี่เป็นซี่โยมยักษ์ยอมการโอ้การมันเตะเบย เป็นกับแม่เอาการมันมีหวีใหญ่ก็เอามันมีแต่น่ะปิดลงไปพอเหม็นแต่ยอมการมัน
อืม
นะครับอ้าวลูกเขาตั้งไว้3ข้อเนาะต้องชนะ 2ใน3มันก็วอลเลย์บอลนะกันเนาะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่ายักษ์ไปเอาอย่ามาแข่งโอ้ยเนี่ยแม่ก็ไปเกาหัวเกาไม่เห่าตัวแม่มาเอาเห่ามาวางโป๊ะเอาเห่าแม่นี่ไปให้มัน
ครับ
อันนี้ไอ้หยังไงเกี้ยวถามเห่ายักษ์เห่ามนุษย์ตัวใหญ่นี่ก็ไอ้เกี้ยวว่ามีกะไอ้คำมันมีที่ไหน คิงจะไปปากคิงปลาไปเอา ทำหาว่าเอาอย่างมาเขาก่อน
อะไรอย่าง
เต่า
เออ
เต่าแปลกก็ตัวมันใหญ่โยมว่าติ้วต้องแต่งมาอะไรอย่างเนี่ยคือมันบอกเป็นลักษณะของเหมือนเต่านะมันมีเหลี่ยมสามเหลี่ยมนั้นยักษ์มันก็บอกโอ้เนาะไอ้อย่างเนี่ยเห่ามนุษย์ปดปรโมสองโท
ครับ
อ๋อมันใหญ่กว่าเห่ายักษ์แม่มายืนสองการมันเตะเฮ้ย
อืมครับ
เอ้าอันสุดท้ายการที่จะการจะแพ้จะอยู่ข้อเนี่ยแม่ก็ว่าอ่ะเอาไหนบ้างไหนบอกว่าเอาอย่างมาขี้หมากขี้เกี้ยวเมี่ยงก็มาคายขี้เมี่ยงมาท่านอาจารย์
ครับ
โง่พี่อ่ะเอาไปวางไว้มันสู้ได้ถ้าเมี่ยงแม่เมี่ยงเหมือนนักใหญ่ไม่ในจะ ยอมการมันนะก็เลยเอาขี้เมี่ยงยักษ์ไปวางโป๊ะอันนี้อย่างไรขี้เมี่ยงยักษ์
อืมครับ
ล่าสุดก็มนุษย์ในขี้เมี่ยงใหญ่มีก่อนมีกา เขาไม่มีไหนมีกาที่จะไปป่า ปาไปเอา โยมว่าอย่างขี้จางปอมันโง่มาโง่มาเล่นโยมว่าติ้วตรงดังตรงดังมาบ้างไอ้ยังน่ะขี้เมี่ยงมนุษย์โอ้ ทำยังไม่ใหญ่ล้ำเหลือ ปากว่ายักการอาจารย์
ครับ
บอกว่ายักการปุ๊บเนี่ยคุณโยมก็ต้องทำตามสัญญาเนาะถ้าการจะยกทรัพย์เพชรนิลจินดาแม่ก็ว่า
ครับ
ไอ้สองตัวนี้ไหวพริบปฏิภาณมันดีลูกเขาเอาอย่างไปเก่งมันได้หมดประจงประเสียงไปเพชรนิลจินดาให้มันกองเพชรนิลจินดาให้ยักษ์ก็ว่าสูเพชรนิลจินดาสมบัติเป็นของศักดิ์สิทธิ์ขอสู่อย่างเดียวจะเป็นโลภถ้าโลภหายนะจะตามมาพี่ยันเนอร์เขาไปแบ่งเอาคนเดียวสุดเถอะ
ครับ
เกี้ยวตามาหาและคำตามาหาเนาะ
ครับ
โอ้บอกกองนั้นเพชรนิลจินดาจะปิดท่านอาจารย์กำไปห้องเพลงอู้กันไปนะ
ครับ
กำปิดบอกอู้กันสั กำ
โอ้ไม่อย่างครับ
ไอ้เกี้ยวกับกูจะฆ่าไอ้คำกูจะเอาเพชรนิลจินดาทั้งหมด
อืม
ไอ้คำกับกูจะฆ่าไอ้เกี้ยวกูก็ได้สมบัติทั้งหมด
ครับ
ปรากฏว่าเตียวมาบอกปากปะจาไอ้เกี้ยวนี่มันฉลาดเพราะตามันหันเนาะ
ครับ
มันประหารต้นมาตื่นเนาะท่านอาจารย์เนาะ
ครับ
สุกเหลืองห่างมันก็โอ้กูจะแย่ได้ดีพ่อมาตื่นไปปะงูเห่าดำปากอยู่บนที่โพงที่บนต้นมาตื่น
ครับ
มันก็เลยว่าเนื้อได้ทีนี่จะฆ่าไอ้คำเพราะไอ้คำเนี่ยแข้งขามันดีมันขึ้นได้
ครับ
เกี้ยวก็ว่ายุดก่อนคำยุดนี่ยัง ให้ขยะกินมาตื่นว่าบอกมาตื่นมาตันที่ไปบ้านจะไปแบ่งทรัพย์สมบัติได้กินมาขึ้นให้แบ่งกินเนอกินมันจะหันแน่ไอ้คำก็กลัว
ครับ
บักขึ้นก็ขึ้นนี่คิงห้ามไปไหนก็ให้จะไปบ้านไหนได้ขายให้บดีเนี่ยให้จะบอกว่าคิงจะขึ้นด้านขวาขึ้นซ้ายคำก็ไปขึ้นขึ้นมาซ้ายบ่าด้านขวาบ่าด้านซ้ายบ่าเนาะบอกก็ไปใกล้งูนั่นเยอะๆมาเยอะมาหน่อยปรากฏว่างูเห่าดำปากคนเข้าไปใกล้นึกว่ามันจะทำร้ายงูเนาะ
อืม ครับ
งูก็เลยชกมาแหละ
ครับ
ปรากฏว่าคนนะสุดแม้แต่คนที่ตาบอดมันมีเซนซิทีฟไปกัน
ครับ
เพราะว่ามีเซนส์ความรู้สึกมันโวยเนาะ
ครับ
งูปุ่งพวกเปียแล้วตะคองูพอดีนะอาจารย์ว่างูพ่นพิษใส่กับตาเพราะว่าปิดแปรปิดท่านอาจารย์
ครับ อ๋อ
ตาบอดมาก็ไป10 กับ 20 ปีตามืนพะโล้หันกำนั้นแหละปิดมันแปร
อ๋อ
มืนตามาโห ไอ้วอกเกี้ยวคิดจะฆ่าแห่เราเนี่ย
อ๋อ
จะงูก็แห่ไอ้วอกจะบอกให้กำกับงูเขาน้ำปักกว้างใส่เกี้ยว
ครับ
ไอ้เกี้ยวแค่นี้ก็รีบโล่นแล้วลูกโล่นได้อยู่กันโล่นโล่นหมุนแวด กำนั้นแหละคำก็ตาหาไอ้เกี้ยวก็แข่งดีนะอาจารย์ว่า
ครับ
ลงมาเดี๋ยวโมคิดจะฆ่ากายเกี้ยวให้จะฆ่าที่ไหนไอ้คิดบอกให้ขึ้นไปบนเดี๋ยวงูเห่าดำปากโคแพ้เนี่ยบางทีถ้ามีแห่คิงตายคิงจะหันก็แล้วที่มีแห่คิงจะลุกโล่นได้ก็
อืม อืม
เปิดว่ามันเป็นปอนยากคือแม้เขาหายแข่งรีบตาหันว่ะ
อ๋อครับ
บอกกองได้มาปุ๊บกำนั้นแหละภัยฉลาดก็กำตาหันเป็นกู้แข่งดีเป็นกู้แล้วถ้ากันกำมันถูก
ครับ